ครับผม มื้อนี้วันที่3ธันวาคม มาเบิ่งลูกไก่เหลืองหางขาวครับ เจาะแตกมื้อนี้250ตัว กำลังกกไฟครับ250ตัว ลูกไก่เหลืองหางขาว และยังเหลือในตู้ ยังไม่เจาะครับอีกอาทิตย์หนึ่ง ครับผม เหลืออยู่ประมาณ500ฟอง ครับ และที่เจาะยังไม่หมด ครับผม รอฟัก อีก100ฟอง ไข่เก็บเรื่อยๆครับ เรื่อยๆ จัดส่งตามคิวครับผม ลูกค้ารอหน่อยนะครับกำลังฟัก อากาศเย็นๆครับ ครับผม